อีกหนึ่งคนที่ออกมาอัปเดตอาการนะคะนั่นคือนักแสดงรุ่นใหญ่ป้าแมวรุ่งกานดาค่ะที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมซึ่งตอนนี้ก็รักษาด้วยการฉีดสเต็มเซลล์เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะแล้วก็หวังว่าจะกลับมาเดินได้เหมือนปกติค่ะ ก่อนหน้านี้เรียกว่าแฟนๆต่างเป็นห่วงเลยนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ป้าแมวหลังมีอาการขาบวมแล้วก็ข้อเข่าเสื่อมค่ะจนต้องเข้ารับการรักษานะคะเพราะว่าไม่สามารถเดินเองได้ตามปกติต้องมีไม้เท้าเนี่ยคอยช่วยพยุงอยู่ตลอดล่าสุดป้าแมวได้ออกมาอัปเดตอาการอีกครั้งนะคะบอกว่าอาทิตย์หน้าเตรียมที่จะฉีดสเต็มเซลล์ไปที่ข้อเข่าเป็นครั้งที่สามค่ะซึ่งจะช่วยให้มีโอกาสกลับมาเดินได้เหมือนปกติแล้วก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงเหมือนเดิมนะคะทั้งนี้ป้าแมวยังพูดถึงความคืบหน้าคดีที่เข้าแจ้งความกับปอทด้วยค่ะหลังมีเพจนำภาพตนเนี่ยไปโฆษณาป้าแมวก็บอกว่าทางคู่กรณีได้โทรศัพท์มาขอโทษนะคะซึ่งตนก็ยอมความไปค่ะแล้วก็คู่กรณีได้ชดใช้เพียงเล็กน้อยประมาณหมื่นกว่าบาทจากที่เรียกไปกว่าสิบล้านบาทค่ะ
ตอนนี้นะคะสเต็มเซลล์ที่ที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยมันมันไปเขาเรียกไปเสริมสร้างนะครับเริ่มมีอาการปวดแต่ก็ปวดที่เขาเรียกเอ็นนะครับแล้วก็มีอาการชาชาที่ที่เท้านะคะแล้วก็ที่เอ็นเนี่ยจะปวดทีนี้ก็ได้ได้ตรวจเลือดแล้วผลเลือดออกมานี่ดีหมดทุกอย่างก็หมายมั่นหมายมั่นว่าคงจะไม่ต้องใช้ไม้เท้าต่อไปนะคะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าป้าแมวเนี่ยหัวเข่าป้าแมวเนี่ยเสื่อมมาก